4 ปีมาเนี่ยนะครับผมเล่นคอนเสิร์ตมานับครั้งไม่ถ้วน จัดเต็มตลอดแต่ครั้งนี้ครับผมรับรองได้เลยครับว่าสุดยอดที่สุดกว่าทุกครั้งครับเพราะว่ามันเป็นคอนเดี่ยวของผมครับ Krungsri Present One Night with OneThongchai ผมจะมาเป่าฟุตโชว์ทุกคนนะครับ สำหรับคนอื่นนะครับ วันนี้มันอาจจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่สำหรับผมครับ วันนี้มันเป็นวันที่พิเศษที่สุดครับ อยู่กับผมนะครับ
สอบถามเพิ่มเติมโทรกรุงศรีคอลเซ็นเตอร์ 1572 หรือ www.krungsri.com สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
เจอหน้ากันทั้งทีมเสียงกรี๊ดแค่นี้เหรอเนี่ย ผมนี่รับไม่ได้จริงครับ ไม่ได้รับไม่ได้เสียงกรี๊ดนะรับไม่ได้ VTR ตัวเมื่อกี้ มันผมถูกบังคับให้พูดอย่างนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยผมเป็นคนหวานหวานกว่านี้เยอะ ไม่จริงเหรอ ครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะมาสบายๆกันก่อนนะฮะ ชิวๆนะคุณแม่ครับเห็นผมชัดไหมครับ นะฮะข้างหลังนะผมมองไม่เห็นว่าแฟนไอ้ไฟมันส่องตานะครับไม่ส่องไปไหน ไม่เห็นแต่ต้องส่งเสียงดังๆนะฮะ อย่างนั้นนะฮะ วันนี้มาเล่นคนเดียวครับคอนเสิร์ตเดี่ยวมันก็ต้องอย่างนี้แหละ ใครจะมาช่วยก็ไม่ได้ โทรหามือกลองก็บอกไม่ว่างไปเยี่ยมพ่อที่ยะลา โทรหามือกีตาร์ก็บอกไปเยี่ยมป้าที่ปัตตานี แล้วหากรุงศรีก็บอกว่าต้องมาดูคอนเสิร์ตต้อนนะครับ อันนี้เพลงใหม่นะเพลงใหม่นะ เพิ่งแต่งมาสดร้อนๆ ขอบคุณกรุงศรี ที่จัดคอนคราวนี้ เป็นเกสมา ก็หลายปี วันนี้ก็ได้มีสมใจ บัตร ต้องแลกพอยมา ปั่นกันจนแขนชา กว่าจะถึง 2,500 ก็ขอ ให้สู้ต่อ ไป หลายคนบอกว่าโหกดนิดมึงอีกเลยนะกดทั้งวันนะบางคนไปกดที่ตู้นะเจอเขาด่าคนต่อแถวด่ายืนเป็นชั่วโมงนะครับอ่ะเพลงต่อไปอันนี้ผมขำๆนะเพลงต่อไปนี่จริงจังนะจริงจัง วันนี้ผมไม่มีใครมาเลยนะฮะทุกคน ช่วยเหลือดูช่วยเหลือไม่ได้เลยด้วย เป็นตากล้องกันหมดเลยนะฮะ อันนี้สื่อกันหมดเลยเหรอครับเนี่ยผมมาคุยกับสื่ออยู่เหรอครับเนี่ย ใครเป็นคนธรรมดายกมือให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะ วันนี้ผมขอความร่วมมือคนธรรมดานะฮะ กรุงศรีด้วยก็ได้นะครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับติ้งดึงนะครับผม รู้จักมือผมนะครับ ถ้าผมฟันมือลงให้ปรบมือพร้อมกันนะฮะ คนที่มีกล้องครับอย่าเฟี้ยงกล้องลงพื้นนะครับ เอาแค่คนที่มีมือว่างอยู่นะฮะเห็นนะฮะพร้อมนะฮะ หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว เอาใหม่ เร็วไปเร็วไปเร็วไป ดูสิดูมือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหไม่มีสติกันเลยอะ ตึงปะตึง ตึงตึงตึง ต่อไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป ยาวไปซ้ายซ้ายยาวไป ขวา ถูกต้องข้างหลังข้างหลัง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ รู้จักจังหวะกันไหมเนี่ย ฟังดนตรีมาก็เยอะ ตึงปะตึงตะตึงตะตึงตึงตึง มันต้องอย่างนี้ เสียชื่อเสียชื่อเสียชื่อ ฟังเพลงมาก็หลายปีแล้วเนี่ย อันนี้ขนาดไม่ให้ร้องนะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รู้ด้วยเซนส์ของเรารู้ด้วยเซนส์ของเราตึงปะ ถูกต้องยาวไปยาวไป อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหาไม่อยู่ในสายตา เธอไม่สนใจ ก็อาจจะใช่ฉัน ที่เธอค้นหา โอ้ แค่เพียงสบสายตา ใครจะเข้าใจ ไม่อยากรู้ เธอจะมองข้ามไป ไม่อยากรู้ เธอไม่ดูข้างใน โอ้ ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาทางออกสิ่งที่เธอได้มองเข้าไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจแค่ลองแลกกัน มันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรัก เขาสักวัน Yeah, yeah, yeah. คุณครับ ผมใจจริงผมก็อยากจะร้องให้จบเพลงแต่ผมเกรงว่าให้ตบมืออย่างนี้เกรงว่าจะไม่รอด มาไม่พร้อมกันเลยเนี่ยข้างหน้าข้างหลัง ต้องคนไทยต้องสามัคคีกันหน่อยนะฮะ วันนี้เพลง ผมเตรียมมา2เพลงครับอยากจะเล่นเยอะๆแต่ว่าเดี๋ยววันจริงจะไม่มีอะไรเล่นนะครับก็เอาไปฟังวันจริงแล้วกันนะวันที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ14 พฤษภาปีไหนครับ ปีนี้นะใครที่ตั้งใจจะไปดูผมครับอยากยกมือสูงๆด้วยความมั่นใจฮะ ถึงหรือยังครับแต้มครับ มีบัตรหรือยังครับ ยัง ไม่เป็นไรแค่ตั้งใจมาก็ดีใจนะ แรกพรุ่งนี้เหรอครับอ๋อโอเคครับครับแม่มีบัตรยังครับแม่ แม่รอบัตรฟรีตลอดเลยนะครับ อ่ะ แต่แม่ผมตั้งใจจะมาดูนะฮะ ตั้งใจจะมาดูวันนั้นก็อยากให้มากันเยอะๆพร้อมหน้าพร้อมตาเอาผ้าพันคอแม่ใครมาผูกคอแม่หน่อย อันนี้ทำใหม่กันนะครับทำใหม่นะฮะโอ้โห ดีนะพันคอบางคนเห็นพันเป็นนางตานีเลยนะ รอบตัวรอบหลังรอบเอวไปหมด เอาแค่คอก็พอนะอากาศมันร้อนอีกเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงของผมเองบ้างครับ ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาว อายวะ อันนี้เพลงของเขาเดี๋ยวเราไปฟังเขาเองแล้วกันนะเดี๋ยววันจริงเขามาด้วย เพลงนี้ผมแต่งไว้นี่ค่อนข้างจะนานนะเพลงนี้ ปกติผมแต่งเพลงไว้เยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางไร้สาระส่วนใหญ่เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงมีสาระนิดนึงนะฝากกันเอาไว้ครับ คุณภาพสตรีทุกคนนะฮะ แฟนพันธุ์แท้ของผมคงเคยได้ยินนะครับ หากเธอมองฉันว่าต้อยต่ำหากมองว่าฉันไม่เอาไหน ไม่มีน้ำยาไปเทียบกับใคร ที่เธอเคยใฝ่ฝันสิ่งที่พูดมาก็ไม่ผิดเมื่อชีวิตจริงก็แค่นั้นอาจเป็นแค่คนที่ไม่สำคัญ จะคงไม่หันมา นางฟ้า ฉันจะไม่ขวางทางเธอเธอคิดจะบินไปแค่อยากถามให้ฉันได้พูดบางอย่างที่ค้างคาในใจก่อนได้ไหม เหนื่อยบ้างไหมอยู่บนฟ้าที่ล่องลอยและไขว่คว้า ยิ่งบินสูงก็ยิ่งหวั่นฝันก็ยิ่งห่างไปทุกที หากวันไหนหล่นลงมา เธอจะรู้ว่ายังมี คนคนนี้ที่รออยู่เฝ้ามองเธออยู่บนพื้นดิน Oh, yeah. น่ารักจัง จะดีเลิศเลอสักเท่าไรหมดลมหายใจก็เท่านั้นหนึ่งชีวิตคนก็ไม่ต่างกัน แค่เรานั้นพอใจสวรรค์บนดินนั้นมีอยู่จะทำให้รู้ในความหมายแค่เพียงหันมองดูรอบกาย สักวันเธอจะเห็นโอ้นางฟ้า ฉันจะไม่ขวางทางเธอเธอคิดจะบินไปแค่อยากถามให้ฉันได้พูดบางอย่างที่ค้างคาในใจก่อนจะไป เหนื่อยบ้าง ยิ่งบินสูงก็ยิ่งหวั่นฝันก็ยิ่งห่างไปทุกที หากวันไหนหล่นลงมาเธอจะรู้ว่ายังมี คนคนนี้ที่รออยู่เฝ้ามองเธออยู่บน พื้นดินที่รักเธอ Oh yeah ยังรักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ฮะ
โคตรหล่อเลย
ขอบคุณครับ
ดูไกลก็หล่อพอใกล้โคตรหล่อเลย
ขอบคุณครับโอ้ยอย่าชมกันเยอะอย่าชมกันเยอะ
นานๆจะมาเจอกันทีนะ
ครับพี่เสิร์ชครับ
วันธงชัยกับวันแซยิดอ่ะ
แซยิดเลยเหรอ
นะ แซยิดเลย
แก่ไปเปล่า
นิดนึงนะอ่ะก็ถือว่ามาแค่อุ่นเครื่อง2เพลง
โอเค ครับ ครับผมวันนี้เอาออเดอร์ไปชิมกันก่อนนะเดี๋ยวของจริงเดี๋ยวจัดเต็มวงนี่มันกว่านี้แน่นอนนะเต็มวงเลย
เดี๋ยว ชิมกันก่อน เต็มวงเลย วันนี้เพื่อนๆไม่มากันเลยยะลา
วงเวียนใหญ่นะ <laughs> เกณฑ์มาเต็มวงเพื่อนๆไม่มาครับวันนี้
ไปยะลา
ไปยะลากัน
ไปปัตตานีแต่ถ้าโทรหา
ปัตตานี กรุงศรีก็ต้องมาดูคอนตอนนะครับวันที่ 14
โอ้โห เห็นไหม มาพี่ส่งให้
โอ้โห
1572นะอย่าให้ขาด
ถูกต้องถูกต้อง
กรุงศรีคอลเซ็นเตอร์
คอเซ็นเตอร์ครับ
นะฮะเดี๋ยวถามความรู้สึกตอนนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แบบเหมือนไปปะให้เขาเต้นเพลงคอนเสิร์ตอะนึกออกไหม แบบ เหมือน คือถ้าเหมือนเสื้อผ้าตัวนึงก็เหมือนไปปะไปชุนเขาอะนึกออกไหม ไปเติมเต็มอะพูดง่ายๆแต่ครั้งนี้
มันก็ไม่ใช่เศษผ้าก็ถือว่าเป็นเพชรแล้วกันไปปะเสื้อผ้า ดูระยิบระยับ
แต่ล้อเล่นแต่ว่าครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของต้อลแล้ว
อ่ะ ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้นะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกก็ตื่นเต้นจริงๆก็คือเหมือนแบบเรามันครั้งแรกอะนะมันต้องตื่น
ครับ มันอั้นเนาะ
มันอัดอั้น
มันแบบ
ไม่ได้เข้านานหลายชั่วโมง
เข้าอะไร ไม่เข้า
เข้าใจความรู้สึกของคนมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยมันเวลามันอยู่บนเวที
อ๋อ จะอั้นจะอี้เนาะ
มันต้องเตรียมทุกอย่างแบบหลายๆอย่างคือบางทีเราเป็น guest เราก็แค่แบบเฮ้ยเพลงสองเพลงจบ
ไปป่าเขาอะ
แต่ว่าครั้งนี้มันทั้งหมดเลยมันค่อนข้างจะมี
ครับ
detail เยอะ detail โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
มีรายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะ
ซึ่ง ก็ได้ฟัง message จากต้อนไปแล้วตอนนี้มาถามถึงเรื่องของ
ครับ
การ preparation ดีกว่าครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นสำหรับ next month กับคอนเสิร์ตของต้อนเนี่ย first time ด้วย
อ่า อ่า
กับซิงเกิลคอนเสิร์ตของ
โอ้เย่
yeah
เย่
โอ้ yeah เสียงอะไร
ฮะ
ฮะ
โอ้เย่ไง
โอ้ yeah
โอ้เย่
อ่ะถาม
แย่นะแย่ อ่า
จะคุยรู้เรื่องไหม
เอาเป็นภาษาไทยดีกว่าภาษาไทยฮะ
เมื่อกี้อ๋อเขาเห็นมี detail
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะเยอะ
เราก็อยากจะส่ง message หาต้อนบ้างเมื่อกี้คุยกับพี่โออาจเกตบอกว่าไม่เห็นบอกพี่เขาเลย
ครับ
เขาเจ้านายแล้วไม่บอกเขาเลยจะมีคอนเสิร์ตเลยแบบคือแบบจะเตรียมตัวอะไรบ้างไม่บอกเขาเลย
อ๋อ บ
บอก
อกว่าจะเล่นวันนี้แหละแค่นั้นแหละ
ที่ detail ไม่บอกเขา detail อ่ะ
detail เราไม่อยากจะบอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไม
แรงตรงนี้แหละ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะปกติเราจะไว้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูที่บัตรเป็นยังไงเดินบ้างไหม
เหรอ 13อ่ะ13ยังทันเตรียมตัว13ก็ได้
ถ้าบัตรคนเยอะปุ๊บเนี่ยถ้าข้างหลังว่างอยู่เราจะเล่นอะไร ถ้าเกิดเราอาจจะไปยืนร้องอยู่ข้างหลังให้เขาแบบหันหน้ากลับไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูแบบว่าอยากจะเล่นอะไรก่อนเต็มหมอเต็มหมอ
อ๋อ แฟนคลับรวยจ้างที่บ้านดีกว่า
เต็มเป้าเต็มเป้า เอาอะไรมาวางไว้ให้มันเต็ม ข้างหน้านี่ผมเต็มหมดเลยนะ
เก้าอี้ให้พึบอ่ะ
เก้าอี้แบบเอาออกหมดเลย เราเล่นโกหนูไว้ข้างหน้าเตะบอลเล่นกันนะ
อารมณ์เสียนะเมื่อกี้แอบอย่างเสียงไปว่าจะมีก้งมีเกสเนี่ยเราอยู่ในใจเมื่อกี้แอบแพรมมาจะมีคนร้องเพลงเจ้าหญิงด้วยเหรอ
ครับ มีครับมีครับ
พี่ป๊อต
พี่ป๊อตครับ
สุดยอด
ป๊อตบอดี้สแลมนะครับผม ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อก
อ๋อ
แกไม่ช่วยแก้เลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ช่วยแก้เลยตื่นหรือยังพี่เสิร์ช
จะแก้บนหรือแก้ล่างล่ะ
แก้คำพูดแก้คำพูด
เมื่อกี้พูดใหม่
พี่ป๊อตบอดี้สแลมนะครับ
บอสเป็นด็อก นะ
เอาตบมือให้พี่เสิร์ชหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณครับชมมือ
พี่ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกนี่คือพี่เขาเนี่ยเป็น ผมหยิบเพลงพี่เขามาร้องหลายครั้งแล้วแล้วก็เป็นพี่คนหนึ่งผมคิดว่ามีศักยภาพมากในวงการนักร้องของเรา
ครับ ครับ แล้วมีใครอีกฮะพอจะแพมๆได้ไหมฮะ
พี่ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกนะครับเราก็จะมีพี่ด็อกเมอร์เดอร์ป๊อตนะครับผม
สุดยอดเลยอะ
ก็จะเป็น มา
สองคนแล้วนะสองคนแล้ว
สองคนแล้วครับ
คนที่สาม
ก็มี
อีกทีต่อยเลยอะ
<laughs>
ถ้ามีวนคำเดิมต่อยอีกนะ
ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกใช่ไหม ไม่ได้พูดอะไรเลยขำเลยป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกมี
ด็อกเดินปอนสอง
วัน ไม่ใช่ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกคนเดียวแล้ววันทูทีโซ วันทูทีโซปุ๊บแล้วก็มีโซทีทีวันนะครับผม
นั่นมีช่องให้มันลืมไปนะฮะ
ป๊อตเมอร์เดอร์ด็อกวันทูทีโซแล้วก็ผมไม่อยากบอกจริงมีเยอะเลยนะอันนี้พูดจริงมีเยอะ
ต้องอย่างเสียงสิ
ฮะ อะไรนะ พอแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ผมจะร้องแค่เพลงเดียวเอง
จะโดนต้อนเดี๋ยวถามหน่อยคุณแม่
คอนเสิร์ตผมมันเป็น guest เขาเยอะแล้วคราวนี้ผมขอ guest เยอะๆบ้าง
เอาจะอู้งานทำไมล่ะคอนเสิร์ตเดียวก็เต้นคนเดียวสิ
ก็คอนเสิร์ตเดียวก็เลยอยากเอา guest มาเยอะๆไงเพราะเราปกติเราไม่เคยมี guest เลย
อย่าจัดเลยนะ
ฮะ
อารมณ์เสีย
เดี๋ยวพี่ส่งพี่เสิร์ชเดี๋ยวเชิญมาหมด ฮะ
จะให้ผีดูไง
เชิญมาให้ถูพุงถูพื้น
นี่เดี๋ยวก่อนคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน
อะไรเนี่ยเรา คุณแม่อยู่ข้างหน้าครับ
ครับผมคุณแม่อยากมีใครพิเศษไหมวันนั้น
ครับ
คอนเสิร์ตถามคุณแม่ก่อนอยากให้ใครเป็น guest ครับคุณแม่
มีใครก็ได้ที่ไม่มีต้นเนี่ยแม่บอก
ถามคุณแม่ อ๋อ
รู้เหรอแม่พูดว่าอะไร
ไม่รู้ คุณแม่นะฮะอย่าได้ลูกสะใภ้อะเถอะ ใช่ไหมใครนะครับซีแนมเหรอครับอ๋อซีแนม
จริงๆคือ guest หลักๆผมอ่ะ
ครับ
มีเท่านี้แต่ว่าแต่จะมีอีกจะบอกว่าจะมีอีกแต่ว่าก็เอาเป็นว่าทุกคนชอบใจแหละง่ายๆฮะ
เห็นไหม จะตอบยังเยอะเลยเมื่อกี้คุยพี่โอบอกของมันเยอะ
คือผมเนี่ย
ของเยอะจริงเหรอ
เอาจริงผมมันเล่นคอนมาเยอะมากแล้วก็เหมือนแบบบางทีก็ได้ไปมีโอกาสเล่นกับพวกศิลปินระดับชาติกับคนเก่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแอบครูพักจำเข้ามาเขาทำยังไง
สุดอะ
เขาวิปัสสนาก่อนเล่นหรือเปล่า เขามีการเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะมีโอกาสเหมือนครั้งเนี้ยเราก็จะหยิบทุกอย่างมุมเล็กๆมุมน้อยๆ
ครับ
มุกมึกทุกอย่างเนี่ยเรามารวมกันครั้งนี้
ครับ
ให้มันได้ พากันไปถึงจุดสุดยอด
ฝั่งฝัน จุด เราถึงจุดสุดยอดพร้อมกัน
ใช่
ในวันที่14
เราจะไปตั้งแต่ต้นไปถึงจุดสุดยอดของความมันนะครับผม
ห้ามใครถึงจุดสุดยอดก่อนนะครับเพราะว่าเราจะถึงจุดสุดยอดกับความสุขในครั้งนั้นพร้อมๆกัน
ครับ พร้อมกัน ครับความสุดยอดความสุขพร้อมกัน
สัญญานะครับ ใช่
จากนี่จากคนแบบแบงค์งงๆนี่แบบโอ้โห เสร็จคอนเสิร์ตนี่แบบเคลิ้มเลยเพลินเลยเนี่ยมันมากเพราะว่าเราจะมีครบทุกรสชาติจริงๆวันนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อเลอะเลยอ่ะ นะ ครับ
part ของการเล่นดนตรีด้วย
สุดๆ
เพราะท่านจะเล่นเครื่องดนตรีทุกอย่างที่บางทีอาจจะไม่เคยเล่นที่ไหน
อย่างเช่นกีตาร์แน่นอน
ก็ อย่างเช่นกับอังกะลุงอะไรเงี้ยเราก็จะเตรียมไปสีซอ
งาน
ตีชิง
ไม่อัน
เฮ้ยแต่ตีชิงผมไม่ถนัด
นั้น
มีใครถนัดไหมฮะมีใครถนัดไหมฮะไม่มีนะ
งานศิลปินแห่งชาติเหรอ
ครับศิลปินแห่งชาติ
โอ้โหดนตรีไทยมาเป็นเข่งเลยอ่ะ
คือเราจะหยิบเป็นมุมหนึ่งเลยที่จะมีเครื่องดนตรีทุกอย่าง
ครับ ครับ
คือตามใจผมอะผมอยากเล่นอะไรผมก็เล่นก็คอนเสิร์ตผมไง
อ๋อ ส่วนตัว
ถูกไหม ถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นถ้าคนดูไม่ช่วยร้องผมก็กลับบ้านจบ
เออ
แค่นั้นเอง
ส่วนตัวดีว่ะ
ง่าย
ส่วนตัวดี
ถ้าเกิดแบบดูแล้วไม่สนุกเว้ยโอเคจบแล้วสองเพลงจบกลับแค่นี้
ถ้าตื่นมาขี้เกียจไปก็นอนอยู่บ้าน
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าแต่วันนั้นคือหวังว่าแบบโอ้โหคงจะมันมากจริงเราจะต้องไปถึงจุดสุดยอดพร้อมกัน
เห็นไหม ห่วงตรงจุดไคลแม็กซ์นี่แหละ ว่าจะถึงหรือเปล่า
อย่าแบบอย่าหลุดอย่าอะไรเราต้องเดิน
อย่าถึงก่อนนะอย่าถึงก่อน
อย่าเราต้องตามกันไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆจนถึงเพลงสุดท้ายปุ๊บเนี่ยโอ้โหร้องไห้
เราจะต้องจับมือไปพร้อมๆกัน ครับ ครับ ครับ
เสียดายตังค์
เสียดายพอยว่ะเก็บไว้แรงอื่นดีกว่าอารมณ์เสีย
ซึ้ง
อ๋อซึ้ง
ผมมีครบทุกรสชาติจริงวันนั้นใครที่ไม่รู้จักผมนะฮะเดี๋ยวไปวันนั้นเดี๋ยวรู้จักกันแน่นอนนะฮะอาจจะรักผมมากขึ้นก็ได้นะฮะ
ฮะ โอ้
ไม่แน่ใครเกลียดก็อาจจะเกลียดผมไปเลย
สุด
<laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ
ๆนะครับมูลค่าของราคานี่เป็นราคาคุยนะครับเยอะมากเยอะมาก
ครับผม พูดเอาไว้ก่อนจริงไม่มีอะไร
อ่ะฮะก็ถือว่าเป็น detail นะฮะที่เราได้ฟังจากหนุ่มต้อนมี detail เพิ่มเติมไหมฮะต้อน
ครับ detail เพิ่มเติม
ครับผม
อันนี้ก็ไปเยอะแล้วนะครับ
ไปเยอะแล้วนั้นฝากเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะน้ำเยอะเมื่อกี้จุดสุดยอดเยอะเหลือเกินอ่ะฝาก
ครับ จริงก็คือครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนี่อย่างบอกก็ขอบคุณทุกๆคนที่เห็นอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าผมขอบคุณมากที่ให้โอกาสตรงนี้นะขอบคุณกรุงศรีขอบคุณบริษัท True Fantasia นะครับที่จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมาให้คนที่ติดตามผลงานของผมแล้วก็หลายคนที่อยากจะฟังเพลงเพราะๆก็ได้มีโอกาสได้มาฟังกันครั้งนี้ก็อยากจะฝากคนนอกด้วยละกันไม่ใช่แค่แฟนคลับผมนะฮะแฟนคลับผมก็คนที่ติดตามก็จะรู้แล้วว่าผมทำอะไรได้บ้างแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังจะมีที่ยังไม่เคยเห็นก็จะเอามาให้ได้ดูกันและสำหรับใครที่
ครับ
เคยเห็นผมอาจจะเล่นละครไม่รู้เฮ้ยร้องเพลงได้หรือเปล่าเฮ้ยร้องเพลงได้เหรอเนี่ยอันนี้มันเป็น
ครับ เออ เออ
AF เหรอเนี่ย
เออพูดได้เปล่าเออ
ก็อยากจะฝากไว้นะฮะว่าใครอยากจะมาฟังเพลงเพราะๆนะครับใครอยากจะมาหัวเราะไปกับผมใครอยากจะมาชื่นชมเสียงเพลงก็
ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็มีครบทุกอย่างทุกอารมณ์เลยก็มาดูกันได้ครับ
อารมณ์ และที่ขาดไม่ได้จุดสุดยอดเลยที่ถึงของกัน
เราต้องไปถึงจุดสุดยอดพร้อมกันนะครับผมวันนั้นครับ
สุดๆนะฮะกับกรุงศรี
ครับผม
Present One Night with วันธงชัยนะครับรักต้อนชอบต้อนปรบมือกับต้อนหน่อยครับ
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเราได้ฟังข้อมูลคร่าวๆนะฮะหรือว่า detail เราจะขอใช้คำว่า detail แล้วกันนะฮะจากหนุ่มต้อนไปแล้วนะฮะก็อดใจหน่อยแล้วกัน 14 พฤษภาคมนะฮะลูกค้าของกรุงศรีก็อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้านะครับไปเขาเรียกไปแลกกันได้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น 900 point 1,200 point หรือว่า 2,500 point นะครับซึ่งเรียกว่ามูลค่านี่มันเกินราคาจริงสุดยอดนะฮะ 14 พฤษภาคมนะครับที่ M Theater ครับในช่วงนี้คงต้องขอเรียนเชิญนะครับบุคคลสำคัญทั้งสองท่านนะครับที่ทำให้คอนเสิร์ตดีๆครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับกับกรุงศรี Present One Night with วันธงชัยครับขอเรียนเชิญคุณฐากรปิยพัฒน์อีกหนึ่งครั้งนะครับของทางธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเอาเปิดเสียงปรบมือนะครับ แล้วก็พี่โอนะครับกิตสุนทรวัฒน์นะครับจาก True Fantasia นะครับขึ้นถ่ายรูปพร้อมๆกับหนุ่มต้นด้วยนะครับ โคตรหล่อเลย หล่อจริง หล่อจริงๆนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะฮะ นี่ สาวอลังการมาก นะครับ นะฮะก็อย่างที่บอกไปครับว่าจะเริ่มต้นการแลกบัตรนะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้นะฮะแลกก่อนได้ก่อนนะฮะ20 เมษายนจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเริ่มต้นที่ 900 point นะฮะก็จะแลกบัตรมูลค่า 1,500 บาทนะครับแล้วก็ 1,200 point นะครับเป็นมูลค่าบัตร 2,000 บาทนะครับรวมถึง 2,500 point นะฮะเป็นมูลค่า 3,000 บาทนะครับ 14 พฤษภาคมนะครับ M Theater ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ และอีกหนึ่งช็อตนะฮะเพิ่มเติมนะฮะท่านผู้บริหารจาก Paragon Cineplex และก็ IMAX นะครับท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปครับมิสเตอร์จิมแพทเทอร์สันนะครับขึ้นร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะร่วมซีซั่นนะฮะวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มต้นด้วยนะฮะหนุ่มแจ็คนะฮะแจ็ค F4 ครับแจ็คครับ อยู่ไหนฮะหนุ่มแจ็คนะฮะร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับด้านหน้าเลย นับไปก็ไม่ถึงเดือนนะฮะกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะฮะแฟนคลับ 20 ต้นๆนะฮะอย่าพลาดนะฮะรีบจับจองด่วนนะฮะรีบทำธุรกรรมให้ด่วนนะฮะเบิกจ่ายโอนถอนนะครับทุกครั้งที่ทำธุรกรรมก็จะได้ Yellow Point ไปด้วยนะฮะ คิดว่าหลายคนคงจะมี Yellow Point สะสมไว้ตั้งแต่ต้นๆนะฮะส่วนใครที่มีเยอะก็อย่าลืมแบ่งปันกับคนที่เรารักโดยเฉพาะคนที่รักต้อนชอบต้อนนะครับ คอนเสิร์ตก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแฟนคลับของ ต้อนนะฮะแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ สื่อมาเพียบแฟนคลับมาเพียบนะครับ ขอเสียงปรบมือทั้ง5ท่านบนเวทีด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตนะครับเป็นน้องต้นนะฮะแล้วก็คุณถากรนะครับอีกหนึ่งช็อตปิดท้ายนะครับเดี๋ยวคงจะตามสะดวกสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่จะซักถามหรือว่าสัมภาษณ์ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะกับกรุงศรี Present One Night with วันธงชัยนะครับในวันนี้ผมต้องขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแฟนคลับของต้นนะครับลูกค้าที่น่ารักของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับขอบคุณบริษัททรูแฟนตาเซียจำกัดนะครับโอกาสนี้ผมดีเจเสิร์ชประเสริฐตันติควิรานะครับจาก True Vision ช่อง 70 ซุปเปอร์บันเทิงลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันแล้วก็ขอให้ถึงจุดสุดยอดพร้อมๆกัน 14 พฤษภาคมนะฮะกับกรุงศรี Present One Night with วันธงชัยวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทันเหรอ